ผมเองเนี่ยใช้รถป้ายแดงมาตลอด ทำไมต้องป้ายแดง ไม่ได้อวดนะฮะว่าเราเป็นคนขับรถป้ายแดง แต่ขับรถป้ายแดงเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยไม่ชอบที่จะให้มันไปเสียระหว่างการใช้งาน รถป้ายแดงมันก็จะมีอายุการใช้งานได้นานกว่าซื้อรถมือสองจากคนอื่นเขา ทีนี้เราได้ประกันจากศูนย์ เราก็ใช้ประกันจากศูนย์ไปหนึ่งปีก่อนนะครับ แต่ผมกำลังมองว่าถ้าหลังจากประกันศูนย์แล้วเนี่ยใครนะที่เป็นมืออาชีพเหมือนศูนย์ แล้วดูแลรถของเราต่อจากที่เราใช้ป้ายแดงบ้าง ก็เลยมองหาว่าใครนะที่จะดูแลรถป้ายแดงของเราตอนที่มันหมดประกันจากศูนย์ไปแล้ว คราวนี้ประเด็นของผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนฐานะที่มันเหลือเฟือ ผมมองหาคนที่ดูแลบริการเราแบบถูกและดี ก็เลยได้อย่างสมใจใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมรังสรรค์โพคำ ชื่อจริงผมคนจำไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่คนจะจำชื่อเล่นผม ผมชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับ บางที่ก็เรียกผมหนุ่มตลอด ก็อิจฉาชื่อเล่นผมตลอด ที่ผ่านมาคือจบทางด้านกีฬามาฮะ จบพละศึกษาที่สนามกีฬาแห่งชาติ จนเป็นนักกีฬาทีมชาติในการแข่งขันซอฟต์เทนนิสที่ปักกิ่ง การใช้รถของผมเนี่ยไม่อยากให้มันเสีย เสียแล้วมันติดขัด เพราะฉะนั้นผมซื้อรถป้ายแดงมาตลอด ข้อดีของมันก็คือโอกาสที่มันจะเสียเนี่ยมันนานผมก็ใช้บริการของศูนย์ เพราะเขามีประกันหนึ่งปีอย่างน้อย แล้วก็มองหาว่าหลังจากหมดประกันแล้วเนี่ยผมจะหาบริการจากไหนที่ จะดูแลผมได้เหมือนศูนย์ แต่ประเด็นก็คือเหมือนศูนย์เนี่ยมันแพงนะ ส่วนตัวผมเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันถูกและดี ถูกและดีก็มองหาจนเจอ B-Quik ผมเจอ B-Quik และใช้บริการ B-Quik มาตั้งแต่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ต้นๆนี่แหละ ณ วันนี้นับพศก็ ยี่สิบ กว่าปีละ ผมก็จะมองว่ามีสองอย่างที่ผมคัดเลือก ข้อแรกสิ่งที่ผมจับต้องได้ หูตาคอจมูก สายตาก็คือสถานที่แห่งนั้นเนี่ยสะอาดไหม พนักงานใส่เสื้อฟอร์ม สถานที่สะอาด มีที่ให้เราพักผ่อนนั่งขณะรอรถ หนวกหูไหมในส่วนที่เรานั่งรอรถก็ไม่มีนะครับ ไม่เคยได้กลิ่นสกปรก กลิ่นขยะ กลิ่นอะไรที่มันไม่ควรเลย ที่ B-Quik ไม่มี อันนี้คือจับต้องได้ มีกาแฟให้ทาน มีห้องน้ำดีๆให้ใช้ ผมใช้ B-Quik ช่วงแรก ผมมีออฟฟิศส่วนตัวเลยนะ เพราะผมเริ่มต้นที่สาทร ที่สาทรตอนนั้นมีคูหาเดียว ผมเอารถไว้ให้เขา แล้วผมก็ไปนั่งทำงานข้างบน ผมเอาโน้ตบุ๊กไปทำงานไปติดต่อลูกค้าไปด้วย โดยส่วนตัวอาชีพผมบริการลูกค้าอยู่แล้ว ซึ่งใช้โทรศัพท์ก็ได้ ใช้โน้ตบุ๊กติดต่องานลูกค้าได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ภาษาอังกฤษที่เรียกไลฟ์สไตล์ของเรา พอมันตอบโจทย์สิ่งต่อไปที่ผมคัดเลือกคือจับต้องไม่ได้ความไว้เนื้อเชื่อใจการที่เขาดูแลเราประโยคนึงที่ผมเชื่อว่าผมถามไปเนี่ยผมจะรับคำตอบผมจะถามช่างว่าถ้ารถคันนี้มันเป็นรถของคุณเนี่ยคุณจะดูแลมันแค่ไหนให้สมกับคำว่าถูกและดี บี-ควิก เนี่ยคุ้มค่ามากไม่ได้ถูกสอนให้มาเปลี่ยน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 อันนี้ยังใช้ได้ครับอันนี้ใช้ได้ครับอันนี้ใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสัก ห้าหก เดือนพี่อันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะเขาจะแนะนำเราแบบนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ถูกใจมันอาจจะตรงกับอาชีพผมด้วยเพราะว่าอาชีพผมบริการกับลูกค้ามันตอบสนองโจทย์กัน บี-ควิก ก็ตอบโจทย์กับผมที่ทำงานอยู่เพราะผมอยู่ เอ เอ ทำประกันบริการลูกค้านะครับเราก็อยากได้การบริการแบบนี้เราก็บริการดีๆกับลูกค้าแบบนี้ได้รับแบบนี้มันพึงพอใจใช้มาจนปัจจุบันรถตัวเองรถลูกรถภรรยาใช้ B-Quik หมดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องการบำรุงรักษาต่อจากศูนย์ก็จะมีสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเป็นระยะระยะเช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พวกของเหลวทั้งหลายผมก็ใช้ที่ B-Quik สิ่งที่แข็งๆต่อมาเช่นยางนี่ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนโช้คไปสี่ตัวช่วงล่างเบรกนะครับผมใช้ที่นี่หมดอย่าถามว่าเข้า B-Quik เฉพาะส่วนไหนเข้าทุกส่วนแล้วกันใช้ B-Quik ทุกส่วนเลยนึกอะไรไม่ออกบอก B-Quik ผมก็จะมีผู้จัดการที่สินธรนี่ก็มีคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยก็ดูแลผมอย่างดีนะครับเพราะว่าคุณจอร์จคุณน้ำฝากไว้ไปที่ไหนก็อ้างชื่อสองคนเนี่ยผมไป B-Quik ได้ทั่วประเทศไทยอันนี้ต้องขอขอบคุณ B-Quik จริงๆที่ ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบหกแล้วสามารถใช้บริการเกี่ยวกับยานยนต์ได้แบบสบายใจนะสบายใจครับเมื่อใช้ B-Quik
สวัสดีครับผมหนุ่ยนะครับยุทธพงษ์ขันทองนะครับ เป็นผู้จัดการ B-Quik สาขาถนนสินธรนะครับทำงานกับที่ B-Quik มาก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบแปดแล้วครับเริ่มต้นจากการเป็นช่าง fitter เลยนะครับแล้วก็เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนได้มีโอกาสเติบโตจนมาเป็นผู้จัดการณตรงนี้ครับผม ก็อย่างรถคันนี้นะครับคือรถของพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มเนี่ยเป็นลูกค้าระดับตำนานเลยครับใช้บริการมาเกือบยี่สิบปีนะครับแล้วก็ผมก็เป็นอาจจะเป็นรุ่นหลังๆที่ได้มาดูแลพี่หนุ่มนะครับ หลักๆพี่หนุ่มก็ไม่ว่าจะเป็นรถตัวของพี่หนุ่มเองรถที่บ้านเองนะครับให้เราดูแลเกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระยะมันจะเป็นเรื่องยางเบรกโช้คอัพเราดูแลให้หมดนะครับหลักๆการให้บริการของทาง B-Quik นะครับคือการให้บริการลูกค้าด้วยใจครับผมเพราะว่าเมื่อลูกค้าทุกท่านนำรถเข้ามาใช้บริการเนี่ยทางเราจะสอบถามถึงความต้องการนะครับและก็ปัญหาต่างๆเพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์ปัญหาให้ตรงจุดนะครับรวมถึงการดูแลทุกขั้นตอนต่างๆตรวจสอบรถของลูกค้าก่อนส่งมอบรถเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจและก็ความปลอดภัยในการเดินทางตลอดเส้นทางครับผม ต้องเรียนก่อนว่าการเช็คสามสิบรายการของทางเราเนี่ยเช็คฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเพียงคุณลูกค้านำรถเข้ามานะครับทางช่างผู้ชำนาญงานของเราจะมีการตรวจสอบสามสิบรายการไม่ว่าจะเป็นระบบยางนะครับระบบเบรกระบบช่วงล่างระบบความเหลวระบบแอร์นะครับแล้วก็จะเรียนเชิญลูกค้ามาที่รถนะครับบอกถึงขั้นตอนจุดบกพร่องต่างๆนะทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับว่าลูกค้าส่วนนี้ยังใช้ได้อยู่ส่วนนี้ต้องควรเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจเราก็จะทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าเพื่อประกอบการตัดสินใจในการทำรถต่อไปนะครับ หลักๆนะครับเราเน้นเรื่องการบริการอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่า B-Quik เนี่ยคืองานบริการลูกค้าเนี่ยมาเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่ารถลูกค้าทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถพี่หนุ่มหรือรถลูกค้าเองเป็นเหมือนเสมือนรถเราครับเพราะการดูแลจากขั้นตอนแรกคือความใส่ใจในลูกค้าเราต้องดูแลให้เป็นพิเศษอยู่แล้วครับเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาในการตรวจสอบหรือดูแลรถนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสินค้าและบริการของเราเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนสินค้าหรืออะไรต่างๆนะครับเราจะมีสินค้าเทียบให้ลูกค้ารับทราบตั้งแต่ตัวอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นของศูนย์ทางศูนย์บริการเองหรืออะไหล่ทดแทนแต่ต้องให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจว่าถึงจะเป็นอะไหล่ทดแทนหรือเป็นอะไหล่แท้จะมีการรับประกัน warranty จากทาง B-Quik ทุกตัวสินค้าอยู่แล้วครับผมก็อย่างที่พี่หนุ่มก็เอารถไปใช้เนี่ยก็คือเหมือนฝากความหวังฝากการดูแลรถให้กับเราทางผมเองและทีมช่างเองนะครับจะดูแลลูกค้าด้วยใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมงานทุกคนนะครับดูแลรถลูกค้าทุกคนเหมือนรถตัวเองครับผมให้เกิดความใส่ใจและก็ความเป็นมืออาชีพนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าช่างทุกคนของ B-Quik นะครับได้รับการอบรมนะครับจากทาง Training Center นะครับมีการสอบปฏิบัติสอบทฤษฎีนะครับในเรื่องความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักเรื่องการขายและบริการความรู้และความเชี่ยวชาญรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ของรถรุ่นต่างๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำรถยี่ห้อเดียวเราทำรถทุกยี่ห้อนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณลูกค้าทุกท่านไม่ว่าจะเคยใช้บริการหรือยังไม่เคยใช้บริการนะครับลองมาสัมผัสถึงการบริการด้วยใจจากทาง B-Quik นะครับผมคือต้องเรียนว่า B-Quik ไม่ได้มีแค่ยางและน้ำมันเครื่องนะครับเรายังมีการดูแลรักษาบำรุงรถยนต์นะครับแบบครบวงจรนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมายนะครับรวมถึงตอนนี้มีแคมเปญใหม่ครับเป็นเขาเรียกมี Member นะครับเพียงคุณลูกค้าสนใจสมัครในครั้งแรกนะครับจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับติดขัดข้องใส่ปัญหาอะไรติดต่อหนึ่งห้าสามได้ตลอดเวลานะครับผมแปดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับผมและที่สำคัญเรายังมีบริการเช็ครถให้ฟรีสามสิบรายการนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเพียงคุณลูกค้าเอารถมาเราจะตรวจสอบดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมาใช้บริการได้ที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผม B-Quik เพื่อนจริงที่รู้ใจ สวัสดีครับ
เออสบายใจละหนุ่ยก็ดูแลให้เรียบร้อยก็วันนี้สบายใจละนะโอเคโชคดีไปละ